ไปลองแล้วเป็นจังได
ก็ดีครับบิดติดมือ
จูนดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
เยอะไหม
เยอะเยอะนะเพราะว่าบิดแล้ว
แต่ของเดิมของเก่า
ของเก่ามันยังไงไม่รู้บิดแล้วแบบพอยกแล้วมันก็
อันนี้
อันนี้บิดรอบยาวเลย
ยาวเลย
เออ
ตัดไหม
ไม่
ตดอยู่ไหม
ไม่ตดแล้วไม่ตดแล้ว
ไม่เกียร์ห้อยไหม
ไม่ห้อยแล้วยิ่งซัด
มีแบบว่าสับวิ่งมาแล้วพอสับเกียร์แล้วมันต่อเลยหรือยังไงหรือวอดเหมือนเดิม
ดึง ไม่ว่าก็บิด
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
พูดไปเล่นไป
เอาจริงดีกว่าเก่าเออ
แล้วคลัตช์นิ่มเหรอครับ
นิ่มครับนิ่มนิ้วเดียวนี่
นิ่มกว่าเดิมเยอะไหม
โอ้หลายเท่านะตอนแรกเนี่ย3 นิ้วเลยนะ ปวดมืออ่ะ
ของเดิมมันจะอยู่ประมาณ5 โล แรงดึงคลัตช์ของเดิมประมาณ5 โลนะ
นี่เนี่ย2 นิ้วเนี่ย2 นิ้วเลยเนี่ยบางทีก็นิ้วเดียวก็ได้ เยอะ เยอะก็ดีกว่าตอนแรก ปวดมือแล้ววิ่งนี่ถือว่าโอเคแล้ว
โอ้เลขสวยเลยเหลือโลหนึ่ง จากเดิม5 โลเหลือโลหนึ่ง
เพราะว่านี่เลย3 นิ้วเลยนะตอนแรกๆที่ยังไม่เปลี่ยนนี่2 นิ้ว
โอ้ก่อนนั้นผมก็ลืมวัดไงผมก็เปลี่ยนสายคลัตช์เลย
นิ้วเดียวดีเลยดีดี
นี่ให้อันนี้นี่ นี่ อันนี้ วิ่งตอนเช้า
ได้ทุกเกียร์เยี่ยม
แน่นะไม่มี
ไม่มีสะดุดไม่มีอะไรปู๊ดยาวแล้วก็ปู๊ดไปอีก ไอ้นี่เนี่ยชอบตรงคลัตช์นี่แหละ
ทำไมอ่ะ
นิ่ม มันไม่ใช่3 นิ้ว4 นิ้วเนี่ยบางทีนี่เหลือ2 นิ้วนิ้วนึงก็ได้เนี่ย
แล้วก่อนมาใส่แต่ก่อนที่จะใส่
มันปวดมือ
คิดว่าใส่แล้วมันจะนิ่มแค่ไหน
นิ่มนิ่มกว่านิ่มกว่า
ไม่แต่ความรู้สึกพี่ก่อนที่จะมาใส่อ่ะ
ตอนที่ใส่มันแข็งนะตอนแรกที่มามันแข็งนะ
นั่นแหละพี่คิดว่ามันจะนิ่มขนาดนี้ไหม
ไม่คิดว่าจะนิ่มขนาดนี้เลย เนี่ยนิ่มนิ่มมาก
นี่ให้คนนี้นี่
นี่
จัดการดิ
นิ่มมากนิ่มนิ่มกว่า
นี่ ไหนลองดิกี่นิ้ว
นี่เดียวก็อยู่แต่บางทีเราก็ ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันเป็นเปลี่ยนคลัตช์มาเพราะบางทีมันก็นิ้วเดียวก็อยู่นะเนี่ยนิ้วเดียวก็อยู่นะ
สายคลัตช์ก็ยาวขึ้นจะได้ไม่เลี้ยวแล้วไม่ตึง
ไม่เป็นพอดีพอดี
เพราะตอนเก่ามันสายคลัตช์เดิมเลี้ยวมันตึงใช่ หัวเทียนเปลี่ยนใหม่น็อตฝาเปลี่ยนให้ใหม่
ทำไมมัน
อย่างนี้เรายังสกัดออกได้ ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้ามีอะไรพี่ทักมาโทรมาบอกได้เลยได้ครับ
นะอันนี้มาแบบไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลยมาแบบ
แต่ถ้าคราวหน้าโทรบอกก่อนก็ดีเผื่อไม่อยู่ไง
เพราะผมเห็นรถเนี่ยเห็นรถอยู่ผมก็เลยจอดสักเดี๋ยวก่อน
ไอ้ มาแบบไม่นัดแล้วแบบอยู่มันโอเคแต่เกิดมาแล้วไม่อยู่แล้วพี่มาไกลไง
มาไกลด้วยกลัว
สมุทรปราการน่ะ
แล้วหลงด้วย
ได้ครับก็ขอให้ขับขี่ให้สนุกและปลอดภัยครับผมครับ
โอเคโอเค ครับครับครับผมครับ
ลืมบอกไม่สั่ง ไม่ได้ฝากเบรกวิ่ง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ ซ้ายขวาซ้ายซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้าย จะว่างไหม
ค่ะ
อ้าวเสร็จจบงานแบบ ไม่ได้นัดหมายแบบงงๆนอนอยู่ดีๆลูกค้ามาปลุกลูกค้ามา คันนี้มา ใส่ soft clutch ทำคลัตช์นิ่มคลัตช์คนนิ่มแล้วก็กล่องฟูแพ็ก4 pin พร้อมจูนแล้วก็เปลี่ยนน็อตฝาเดอร์บี้เขาหัวรูดก็เปลี่ยนน็อตแล้วก็เปลี่ยนสายคลัตช์ก็ไปลองไป test อะไรจบงานเรียบร้อย ไป
เปลี่ยนหัวเทียนด้วย
เปลี่ยนหัวเทียนด้วยเปลี่ยนหัวเทียนด้วยคู่หนึ่งก็จบเรียบร้อยปิดร้านได้วันนี้